กันโชคือตัวเดียวนะคะ
อ่า
กันชินี่คือสองตัวแบบนี้
อ๋อ สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ Navadet Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผมก็ห่างหายกันไปนานอีกแล้วเพราะว่า situation ช่วงนี้มันก็ดูเศร้าหมองเนาะแต่ว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสำคัญของปีเหมือนกันสำหรับคนชอบช้อปปิ้งนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงที่เป็นแบบเรียกว่าอะไรอะ end of season ของหลายๆแบรนด์เนาะก็เคยพูดถึง Bottega Veneta ไปแล้วเนาะ Balenciaga วันนี้จะมาพูดถึงแบรนด์ที่จริงๆผมก็ลืมแบรนด์นี้ไปนานแสนนานแล้ว ก็คือแบรนด์ Salvatore Ferragamo นะครับผม แต่ว่าช่วงนี้เอาจริงๆนะ ซีรีส์เกาหลีอะพอเราแบบ work from home ใช่ปะเรามีเวลาในการดูแบบซีรีส์เกาหลีเยอะมาก แล้วแบบในซีรีส์เกาหลีเดี๋ยวนี้คือเนื่องจากเขาเป็นประเทศที่รวยปัจจุบันอะ พวกสปอนเซอร์ต่างๆอะมันเข้าเยอะ แต่ความเกาหลีมันจะมีความแบบ แอบ luxury อะประมาณว่าสมมุติจะใช้กระเป๋าสักใบหนึ่งก็ต้องแบบ เป็นกระเป๋าที่ไม่ได้มีโลโก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนช่วงนี้ Ferragamo อะ มันแอบเยอะมากๆเลยในซีรีส์เกาหลีโดยเฉพาะเรื่อง Mine เนาะตอนนี้ก็แบบ ผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งก็แบบตื่นเต้นมากทุกตอนเลยอะไรเงี้ย ก็เลยประจวบเหมาะกับว่าช่วงนี้เป็นช่วง end of season sale ของแบรนด์ Ferragamo พอดี ซึ่งเอาจริงๆมีหลายๆชิ้นที่น่าสนใจมาก ซึ่งรอบนี้เซลล์ 30-50% ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชาย ก็ ของผู้หญิงเนี่ยในส่วนของกระเป๋าอะแอบมีกระเป๋าหลายใบที่แบบตกใจว่าเฮ้ยทำไมถึงเอามาเซลล์คือปกตินะ Ferragamo เนี่ยรุ่นคลาสสิกอะเขาเอามาเซลล์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่มักจะเป็นแบบ seasonal color เนาะแต่เหมือนรอบนี้มีสีคลาสสิกมาเซลล์ด้วยอย่างเช่นสีดำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆใบแรกใบเนี้ยคุ้มมากๆส่วนตัวรู้สึกว่าใบเนี้ยราคาดีมากเลยอะเป็นใบที่เพิ่งออกมาในคอลเลกชันใหม่ แต่ว่าสีที่เอามาเซลล์เนี่ยจะเป็นสีเลือดหมู ซึ่งใบนี้เซลล์เยอะมาก 50% จากประมาณ 45,000 หรือประมาณ 22,000 นิดๆอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นกระเป๋าทรงที่แบบชิคมากมีความ parisien สูงมากๆเลยแล้วก็ราคาดีเป็นอารมณ์แบบ shoulder bag อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริง cross body เป็นผู้หญิงตัวเล็กก็อาจจะพอ cross ได้ผู้ชายก็จะมีความเติร์ดนิดนึงแต่ว่าจริตของกระเป๋าความแบบ understated เอยสีเอยความคลาสสิกความอะไหล่ทองอะตัวนี้ถือว่าดีมากคือวันนี้พาเพื่อนไปดูใช่ปะ เพื่อนพาเพื่อนไปดู2คนก็คือสอยไปกันคนละ1ใบเพราะแบบ 22,000 บาทอะบางแบรนด์เรายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร slg ของเขาเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใบนี้เอาจริงควรจะรีบตามไปเก็บนะเพราะว่า มันน่าจะโซเอาเร็วอะเอาจริงๆส่วนตัวรู้สึกว่าจริตกระเป๋ามันดีมากจริงๆตัวเองก็อยากได้เองข้อหนึ่งเพื่อนซื้อไปละ2คนข้อหนึ่งก็คือแบบช่วงนี้จนมากเพราะว่า ต้องไปจ่ายค่าจิวต่างๆที่แบบไปเดบเขาไว้มากมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วของมันเริ่มมาแล้วเว้ยก็เลยแบบอ่ะผ่านไปก่อนละกันเนาะส่วนอีกใบหนึ่งที่รู้สึกว่า เออเจ๋งว่ะเอามาเซลล์ด้วยเพราะว่าถือว่าเป็น iconic ของแบรนด์ Salvatore Ferragamo เลย ก็คือในส่วนของ Studio Bag คือ Studio Bag เนี่ยเอาจริงๆ จริตของมันอะมันจะมีความแบบคล้ายๆ Hermes Birkin นะพูดกันตามตรง แต่ว่าเขาก็จะมีdetail ต่างๆ ที่มันมีความแบบมันมีความคลาสสิก มีความแบบ sophisticated ในแบบของ Ferragamo ไม่ว่าจะเป็นตัว clasp ด้านหน้าที่เป็นรูปตัว Gaucho เนาะหรือว่าเครื่องหมายโอเมก้าที่เป็นแบบโลโก้ของแบรนด์เขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบรนด์ไอตัวในส่วนของ Studio Bag เนี่ยเอามาลด 30%โดยส่วนใหญ่ราคาก็จะเหลือประมาณแบบ 50,000 ต้นๆ 50,000 กลางๆ อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง Studio Bag เนี่ยเอามาเซลล์หลายสีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำที่เป็นสีคลาสสิกนะ แล้วอะไหล่จะมีความเป็นแบบ champagne gold อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเท่าที่เห็นนะมีสีดำใช่ไหมแล้วก็มีที่มันเป็นลายแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นลาย canvas ที่ทำเป็นลายตัวโลโก้เขาเยอะๆก็มีด้วย ซึ่งตัวนั้นเอาจริงๆนะ มันก็จะมีความแบบ edgy ขึ้นมานิดนึง คือตัวกระเป๋าอะ silhouette ของเขาอะมันดูมีความ classy ใช่ไหม แต่ว่าพอเอามาแบบผสมกับความเป็นหนังและผ้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูสนุกขึ้นแล้วก็ยังมีความ classy แต่ก็แบบดู casual มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ลดประมาณ 30%เช่นเดียวกัน แล้วก็เข้าใจว่ามีหลายไซส์อยู่นะ ก็จริงๆ เดี๋ยวพวกรูปของเซลล์อะเดี๋ยวจะค่อยๆ แทรกข้างๆ ไปด้วยแล้วกันนะครับผมระหว่างพูดไปเนาะ แล้วก็นอกจากน้อง Studio Bag ที่เอามาเซลล์แล้วอะยังจะมีในส่วนของ Boxy Bag ขึ้นมาอีก คือตัว Boxy Bag ตัวเนี้ย ตอนแรกที่ออกมาส่วนตัวชอบมากๆเลย เพราะว่ามันดูแบบมันดูดีมาก แล้วก็ทำมาจากหนังตามชื่อเลยอะ Boxy ก็ทำมาจากหนัง Box Calf ซึ่งเป็นหนังที่เข้าใจว่ากรรมวิธีในการทำยากที่สุด แล้วก็แพงที่สุดแบบ luxurious ที่สุด แต่ก็อาจจะมี prone ในการแบบ scratch ได้เยอะที่สุดเช่นเดียวกัน แต่ว่าเอาจริงๆนะ พอมันแบบ scratch ไปมันก็มี character ของมันนะเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยก็เอามา discount เหมือนกันประมาณ ไม่ใช่ประมาณสิ เอามา discount 30%เช่นเดียวกัน แล้วก็เอามา discount ในส่วนของสีที่เป็นแบบสีคลาสสิกด้วย ก็คือมีสีดำที่เห็นนะ แล้วก็มีสีแดง สีเขียว แล้วก็เข้าใจว่าตัวนี้มีทั้งหมด 3 ไซส์ ก็คือไซส์มินิ ไซส์ small แล้วก็ไซส์ medium ก็คือไซส์ regular ก็ราคาน่าจะ range อยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 50,000 ปลายๆอะไรอย่างเงี้ย หลังจากลด 30%แล้ว แล้วก็จริงๆตัวเนี้ยคือจริตของกระเป๋าดีมาก เป็นกระเป๋า top handle ทรงแข็ง ที่มันมีความเป็นแบบเป็น north south มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาจริงๆ ก็จะไม่ได้ชนกับพวกแก๊ง Kelly หรือว่าแก๊งแบบCeline Le Sass อะไรมากมาย ก็จะเป็น silhouette ของเขาเอง แล้วก็ด้วยความที่เป็น box calf เนี่ย หลาย ๆ แบรนด์ก็ไม่ค่อยชนกับใครนะ เอาจริง ๆ แล้วก็ราคาถือว่าดี เพราะว่ากระเป๋าหน้าตาประมาณนี้ของแบรนด์อื่นอะส่วนใหญ่จะแสน up นะ อย่างแบบ Celine Le Sass อะ16อะก็120,000ขึ้นไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวนี้ราคาลดลงมาเหลือ 50,000 กว่าบาท ก็ดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้แบบ scream โลโก้ด้วย แล้วก็ craftsmanship ต่างๆ ของ Ferragamo ก็คือดีมากๆ อยู่แล้ว ตามที่แบบอ่ะเอาเป็นว่าเข้าไปดูก็จะรู้เองอะไรอย่างเงี้ย แต่เข้าใจว่าน้อง น้อง Boxy เนี่ยที่เอามาเซลล์เพราะว่าเขามีการเปลี่ยน Creative Director แล้วก็ตัวเนี้ยจะมีการ discontinue ไป ซึ่งส่วนตัวมองว่าการที่ Ferragamo discontinue อ่ะการใช้กระเป๋าตกรุ่นของ Ferragamo มันไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะว่า มันน่าเก็บแล้วมันก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ามันไม่ได้แฟชั่นมากซะจนแบบ ไม่สามารถหยิบมาใช้ได้อีกหลังจากที่มันตกรุ่นไปแล้วอะคือเหมือนแบบ คือคนก็ต้องมองเหมือนกันอะเป็นเหมือนเป็น มันว่ามันสวยนะจริงๆมันมีความคลาสสิกมากๆอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวอยากได้อันนี้มากเลยอะแต่ว่าแบบช่วงนี้จนก็ <laughs> ใครก็ได้ช่วยไปรับน้องไว้หน่อยให้มันหมดไปจะได้แบบเลิกวอลแวร์สักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอกเหนือจาก สามใบที่เป็นแบบ หน้าตาดูคลาสสิกเนี่ยในลายของที่มันเป็นแบบ signature ที่มันเป็น canvas แล้วก็มีเป็นคล้ายๆเป็น monogram ของเขาอะก็เอามาลด เยอะเหมือนกันนะ มีตั้งแต่ 30-50%เดี๋ยวรูปจะแทรกไว้ให้ข้างๆเนาะเพราะว่าของเยอะมาก ก็นอกเหนือจากกระเป๋าแล้วก็ยังมีพวก slg ต่างๆ ก็แบบมีใบหนึ่งมั้งเป็นกระเป๋าสายโซ่แบบใช้ง่ายๆ เป็นลาย Vara bow อ่ะคือเป็นเหมือนเป็นโบ แล้วก็มี buckle สีทองเขียนว่า Salvatore Ferragamo อ่ะก็ลด 50%เหลือประมาณ20,000 กว่าบาทใบนั้นก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็รองเท้าเขาก็น่ารัก มี tote ที่มันเป็นแบบ Vara bow tote ก็น่ารัก เพราะว่าไอ้ Vara bow เขาใครๆเห็นนะก็รู้ว่ามันคือ Ferragamo แต่แบบรู้แบบไม่ได้ตะโกนมากอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็สีที่เอามาเซลล์อะเอาจริงๆ การใช้กระเป๋าสีสันน่ะที่เป็นทรงคลาสสิกมันก็ทำให้ดูแบบเราสนุกขึ้นนะ ก็คือแบบถือไปงานไหนก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบไม่ได้เคร่งเครียดเกิน เออถือไปเที่ยวได้ไปทำงานได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็รองเท้าต่างๆ ก็มีน่าสนใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับของผู้หญิงเนาะ มีที่คาดผมอันนึงน่ารักมากเลย มีแบบเป็นมุกๆด้วยอะไรเงี้ย เออ ใครสนใจก็อยากให้ไปลองดู เพราะว่าที่คาดผม Ferragamo อ่ะมันดังเหมือนกันนะ เอาจริงๆ เหมือนสมัยก่อนเขานิยมแบบที่คาดผมแล้วก็มีเหมือนเป็นไอ้ลาย Vara bow อะไรอย่างเงี้ย ก็ น่าสนใจ แล้วก็แบบ สร้อยเอยข้อมือเอยอะไรเงี้ยก็เซลล์เยอะ ส่วนของผู้ชายอ่ะก็มีเยอะเหมือนกัน ส่วนใหญ่ของผู้ชายกระเป๋าผู้ชายของ Ferragamo บอกตามตรงว่ามันแบบมันไม่สวยอะเออมันแก่ ก็ตาม taste ผมนะหมายถึงว่าตามสไตล์ผมอะผมก็คงแบบไม่ได้ใช้กระเป๋าผู้ชายของ Ferragamo หรือกระเป๋าผู้ชายของแบรนด์อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสกระเป๋า แต่ว่าส่วนที่น่าสนใจของฝั่งผู้ชายก็คือเข็มขัด เอาจริงๆ เข็มขัด Ferragamo เนี่ยมันมีความคลาสสิกคือใส่ได้เรื่อยๆ คือเหมาะกับสมมติเออใส่ชุดออฟฟิศถึงช่วงนี้จะ work from home ก็ตามแต่ในอนาคตอะเนาะแบบเออใส่ไปงานแต่งงาน ใส่ไปงานที่มีความหรูหรา ใส่ไปประชุม ใส่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือดูดีมากเลย แต่ส่วนตัวผมอะคือออฟฟิศผมแบบใส่ชุดอะไรไปทำงานก็ได้ใส่ชุดนี้ไปทำงานก็ได้อะไรเงี้ยก็เลย ไม่ค่อยได้ใส่เข็มขัดเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามนะในยุคปัจจุบันแต่ว่าเข็มขัดลดแล้วก็แบบ 9,000 หมื่นต้นอะไรอย่างเงี้ยถือว่าน่าเก็บ เพราะว่าไหนๆก็เซลล์ทั้งทีเนาะแล้วก็ของที่เซลล์มันก็ไม่ได้ดูแบบ seasonal อะไรเลย ก็คือเป็นเข็มขัดหัว Ferragamo ที่แบบดูคลาสสิกคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย เออก็แบบราคาดีจริง ๆ แล้วก็รองเท้าก็มีตั้งแต่ 30-50% 30-50% ซึ่ง ราคาก็ range แบบพวก sneaker ยันรองเท้าหนังดีๆอย่างเงี้ยก็ range อยู่ที่ประมาณแบบหมื่นต้นๆ ถึงประมาณ 20,000 ก็ถือว่าราคาดีเพราะว่าคุณภาพรองเท้า Ferragamo บอกตามตรงว่าดีมากๆ แบบ ใส่สบายทนทานพื้นเขาดีจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มีใบหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าน่าสนใจของผู้ชายคือเป็นหมวก หมวกที่เป็นลาย monogram ที่เป็นตาโอเมก้าเยอะๆสีฟ้าๆเหลืองๆนะ ลดเหลือมา 6,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นหมวกทรง baseball cap ที่แบบดูดี แล้วก็ราคาดีน่าสนใจมากๆเลย ก็สำหรับรูปต่างๆ ก็จะลงให้ข้างๆ แล้วกันเนาะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูกัน เพราะว่าช่วงนี้แบบเอาจริงๆ อย่างผมอย่างเงี้ย work from home มานานอะออกจากบ้านบ้างมันก็ refresh ดีนะ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ ก็ล้างมือบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ขนาดผมแบบอยู่กับเพื่อนก็ยังไม่ได้ถอดแมสอะไรกันเลย เออ ประมาณนั้น ยังไงก็ ดูแลสุขภาพดีๆนะครับผมทุกคนติดขัดอะไรเนี่ยลิ้นพัน ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝาก Ferragamo ด้วยนะครับผมเพราะว่า มันน่าสนใจจริงๆ มันดูclassy คลาสสิกมากๆ ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ